ออกตัวว่ายังไม่เก่งภาษาอังกฤษ พูดยังไงดีคะ ขอโทษนะคะ ถ้าพูดอังกฤษแล้วคุณไม่เข้าใจ Sorry about my English. Sorry about my English. ตอนนี้กำลังพัฒนาเรื่องภาษาอยู่ค่ะ I'm working on improving my English. I'm working on improving my English. ถ้าตอนนี้คุณกำลังพัฒนาเรื่องอื่นๆนะคะ ให้เปลี่ยนจากคำว่า English เป็นสิ่งที่คุณพัฒนาอยู่ค่ะ อย่างเช่นตอนนี้พลอยกำลังพัฒนาเรื่องของการทำอาหารนะคะ I'm working on improving my cooking skill. I'm working on improving my cooking skill. ตอนนี้กำลังพัฒนาเรื่องของการอบขนมด้วยค่ะ I'm working on improving my baking skill. I'm working on improving my baking skill. เห็นไหมว่ามันไม่ใช่แค่ประโยคเดียวนะคะที่คุณจะได้ แต่มันคือแพทเทิร์นค่ะ ในการที่คุณจะเอาไปต่อยอดในการใช้ในสถานการณ์อื่นๆนะคะ ต่อไป ฉันกำลังเรียนอังกฤษอยู่นะคะ I'm still learning English. I'm still learning English. ตอนนี้ยังไม่เก่งนะคะ แต่กำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ I'm not good at English yet, but I'm learning. I'm not good at English yet, but I'm learning. I'm not good at, good at เชื่อมเสียง good at. I'm not good at English yet, but I'm learning. ต่อไป ฉันเพิ่งเริ่มต้น พูดช้าๆนะคะ I'm a beginner. Please go slowly. I'm a beginner. Please go slowly. สถานการณ์จริง เพื่อนฝรั่ง rap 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 rap. I'm a beginner. Please go slowly. I'm a beginner. Please go slowly. ฉันพยายามที่สุดนะคะ พยายามเลย ช่วยใจเย็นกับฉันด้วยนะคะ I'm doing my best. Please bear with me. I'm doing my best. Please bear with me. คุณเรียกสิ่งนี้เป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ What do you call this in English? What do you call this in English?
อันนี้สำหรับเวลาที่คุณไม่รู้นะคะว่า เอ๊ะ อันนี้ยังไงไม่รู้ไม่แน่ใจ แทนที่จะบอกว่าไม่เก่ง แต่ให้ใช้ว่า เอ๊ะ อันนี้เรียกว่าอะไร เป็นนัยยะว่า ฉันยังไม่เก่งนะคะ คุณช่วยอธิบายนิดนึง แบบนี้ค่ะ จะพูดเป็นอังกฤษพูดยังไงดีคะ แบบนี้ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ How can I say this in English? How can I say this in English? ประโยคนี้เวลาที่คุณขายของนะคะ คุณไม่รู้ว่าอันเนี้ยของคุณมันเรียกว่าอะไร คุณถามฝรั่งที่เดินไปแถวนั้นค่ะ อันนี้มันเรียกว่าอะไรคะ ภาษาคุณอะ How can I call this in English? How can I call this in English? ไม่รู้จะพูดแบบนี้เป็นอังกฤษว่ายังไงอะค่ะ ช่วยบอกทีค่ะ I don't know how to say this in English. I don't know how to say this in English. ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่นะคะ ดังนั้นใจเย็นกับฉันด้วยนะ English is not my mother tongue. English is not my mother tongue. โอเค ยังไงก็ขอโทษนะคะ ถ้ามันมีข้อผิดพลาดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย Sorry for any mistakes. Sorry for any mistakes. สำหรับคนที่ยังไม่เก่งภาษานะคะ คุณไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ แค่คุณไม่ได้ฝึกเพิ่มเติมเท่านั้นเอง พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คุณจะได้ฝึกเพิ่มค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ทักษะถ้ามีคนทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ